หลังแข่ง VNL สองพันยี่สิบสาม มีหนึ่งประเทศที่อันดับโลกเลื่อนขึ้นมากสุด หก อันดับ และเลื่อนลงมากสุด สิบสอง อันดับคือประเทศใด และประเทศที่เหลือบวกลบกันเท่าไหร่ มาดูกันครับ อันดับโลกก่อนแข่งเป็นดังนี้ หนึ่ง เซอร์เบีย สอง อิตาลี สาม บราซิล สี่ อเมริกา ห้า จีน หก ญี่ปุ่น เจ็ด ตุรกี เก้า โดมินิกัน สิบ โปแลนด์ สิบสอง เนเธอร์แลนด์ สิบสาม เยอรมนี สิบสี่ แคนาดา สิบห้า ไทย สิบหก บัลแกเรีย ยี่สิบสาม เกาหลีใต้ และ ยี่สิบเจ็ด โครเอเชีย หลังแข่ง VNL สองพันยี่สิบสาม มีการเปลี่ยนแปลงดังนี้ ตุรกีเพิ่ม หก อันดับ โปแลนด์เพิ่ม สาม แคนาดาเพิ่ม สอง เยอรมนีเพิ่ม สอง เนเธอร์แลนด์เพิ่ม สอง อเมริกาเพิ่ม สอง โครเอเชียเพิ่ม สอง ส่วนโดมินิกัน บัลแกเรียและไทยอยู่ที่เดิม ประเทศที่อันดับเลื่อนลงได้แก่บราซิลลบหนึ่งอันดับ อิตาลีลบหนึ่ง จีนลบหนึ่ง ญี่ปุ่นลบสอง เซอร์เบียลบสี่ และมากสุดคือเกาหลีใต้ลบสิบสอง อันดับ อันดับโลกจัดใหม่ หนึ่ง ตุรกี สอง อเมริกา สาม อิตาลี สี่ บราซิล ห้า เซอร์เบีย หก จีน